สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับฟ้า Auction Express นะคะ คุณลูกค้า แล้ววันนี้นะคะ ฟ้าก็อยู่ที่เดิมเลยนะ ลานประมูล Auction Express สุวินทวงศ์นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้ฟ้าก็จะพาคุณลูกค้ามาดูไฮไลท์มาชมไฮไลท์ก่อนที่จะไปประมูลกันนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของวันพฤหัสที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปดูค่ะไป เอาละค่ะ มาเจอคันแรกกันก่อนนะคะ มาพบที่ด้านหน้าคันนี้กันเลยก็คือ Toyota Yaris Ativ Sport ค่ะ รถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ คุณลูกค้าและคันนี้ไมล์น้อยมากเลยนะคะ ไมล์ เก้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นเลยนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ และที่สำคัญนะคุณลูกค้าแม็กเดิมๆเลยนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนมานะ แม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถสีเทานะ สีเทาค่ะ มาดูฝาท้ายกัน ประตูท้ายไฟไม่ใช่ไฟฟ้านะ เปิดเองนะคุณลูกค้า แล้วก็เปิดง่ายด้วยนะ แค่กดนิดเดียวเอง เปิดเข้ามานะคะ ก็จะกว้างประมาณนี้เลยนะ กว้างตรงนี้ใส่ของได้เยอะมากเลยนะคะ ใส่ของบรรจุของนะคะ แพ็คของลงได้เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะว่าข้างในคันนี้จะมีอะไรค่ะ เอามา เปิดมาก่อนข้างในนะคะ คันนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะ กระจกปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะ คุณลูกค้าแบบหนึ่งฝั่งค่ะ แล้วก็จริงๆอ่ะปุ่ม push start จะอยู่ตรงกลางคอนโซลกลางตรงนี้เลยนะ ปุ่ม push start อยู่ทางซ้ายมือนะคะ หน้าจอ touch screen กว้างอยู่นะ กว้างอยู่นะ เข้ามาดูกันได้นะคะ คอนโซลด้านหน้าเป็นประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยนะ แอร์เป็นออโต้นะคะ และคันนี้นะ เป็นเบาะผ้านะ ขออภัยนะ คุณลูกค้าขออภัยด้วยนะคะ พูดผิดไปนะคะ แอร์ไม่ใช่ออโต้นะ ขออภัยด้วยนะคะ และก็คันนี้นะคะ เป็นเบาะผ้าผ้ารอบคันเลยนะคะ อ่ะสามารถเข้ามาดูเข้ามาชมกันได้นะคะ ยังไงก็เข้ามาดูนะ ไปดูยาริสกันอีกสักคันนะ ยาริสเป็นแฮชแบ็กนะคะ จะเป็นยังไงไปดูค่ะ ค่ะ แล้วก็มาดูกันอีกสักคันนะคะ คันนี้ก็คือ Toyota Yaris Sport Premium นะคะ รถปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่ากิโลนะคะ ซึ่งเป็นรถเกรด A นะ คุณลูกค้า คันนี้นะคะ ภายนอกเป็นสีขาวดำนะคะ แม็กเดิมจากโรงงานเช่นกันเลยนะคะ รอบๆตัวรถก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้คุณลูกค้าดูก่อน อ่า เปิดขึ้นมา ฝาท้ายนะคะ ก็กว้างเช่นกันนะคุณลูกค้า กว้างเหมือนกัน บรรจุของได้เยอะเหมือนกันเลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ไปดูข้างในกันค่ะ จะเป็นยังไง เปิดมาภายในนะเป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ปรับไฟฟ้าด้วยนะคะถัดมานะคะคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction สองฝั่งนะคะ ควบคุมได้ทั้งสองฝั่งเลยนะ ปุ่ม push start อยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมนี่บอกแล้วว่าไมล์หมื่นสี่ปียี่สิบเอ็ดนะคะ ถัดมาเป็น หน้าจอ touch screen นะคะ เป็น Air Auto คอนโซลด้านหน้าประมาณนี้เลย และก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะถัดมานะคุณลูกค้าคันนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ ทั้งคันทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะที่ฟ้านะพาคุณลูกค้ามาชมยาริสทั้งสองคันด้วยกันนะคะ หวังว่าคุณลูกค้าจะสนใจนะคะ Highlight Car ของเราในวันนี้นะ และก็ไปพบกันนะคะในวันประมูลที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ แล้ววันนี้นะคะฟ้าก็จะต้องขอตัวลาคุณลูกค้าไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาดูกันได้นะ